สวัสดีทุกคนวันนี้จะมารีวิวเจ้านี้ครับแทงมันคือโต๊ะรีดผ้าของ Tefal ใหญ่ๆแบบนี้เลยผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับตัวนี้น่าจะประมาณร้อยเกือบเกือบหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับวิธีการใช้งานสลักเขาจะอยู่ทางด้านนี้นะกดแงบแงบแงบแบบนี้นะเนี่ย แข็งแรงนะที่ผมสั่งมานะครับเพราะว่าเขาใหญ่ครับคือเขาใหญ่กว้างมันไม่ต้องขยื่นเสื้อผ้าเยอะอะแบบบางทีวางเกือบหนึ่งตัวก็สามารถรีดได้แล้วนะครับมาดูกันเลยวิธีการใช้งานนะสลักอยู่ทางด้านนี้ผมถนัดขวานะครับผมต้องเอาที่วางเตารีดไว้ทางด้านล่างนะครับฉะนั้นผมต้องกางแบบนี้กดสลักปุ๊บผมก็ยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นผมผมกางอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ยกสมมติขนาดนี้ต้องการความสูงก็ด้านล่างยกวับสูงขนาดไหนวับ อ่ะผมเอาขนาดนี้แล้วกันถามว่าโคลงเคลงไหม ไม่ครับเพราะว่าเขาตัวใหญ่ค่อนข้างกว้างขวางแล้วก็ฐานเขามันกว้างอ่ะมันจะไม่โยกเยกเหมือนไอตัวขาเล็กๆนะครับคุณดูดิเนี่ยถ้าวางแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมเอาเตารีดมาวางให้ดูเสื้อเชิ้ตเพราะว่าผมต้องรีดบ่อยนะครับเสื้อเชิ้ตเนี่ยอันนี้คือแผ่นหนึ่งแล้วนะรีดได้แบบนี้เลยนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยวางสองครั้งจบ แบบเนี้ยเกือบได้หลังทั้งตัวของผมเลยนะอีกนิดเดียวอ่ะหลังหนึ่งแล้วเนี่ยคือแบบมันกว้างสะใจความกว้างเนี่ยประมาณสี่สิบเซนนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยกว้างเท่าไหร่จริงๆแล้วสี่สิบสี่เซนนะฮะความยาวเนี่ยเดี๋ยวเอาจากนี้จนถึงนี้นะไม่ต้องเลยไปนี่นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบหกเซนกางเกงตัวหนึ่งขายาววางได้ครับสบายมากถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการโต๊ะรีดผ้าที่มันใหญ่ๆเก็บง่ายถามว่าเก็บง่ายไหมผมก็ว่าง่ายนะคือผมเป็นผู้ชายนะแต่ผมชอบตรงที่มันรีดทีเดียวแล้วมันง่ายมันจบมันรีดไวมากแล้วทำให้เรารีดไวเนี่ยประหยัดไฟครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะที่ผมจับจุดมาได้นะครับทีนี้มาดูเตารีดของเราเนี่ยเตารีดคุณสามารถวางแบบนี้ได้แต่ส่วนมากเขาก็วางแบบนี้ปะไอ้ตัวนี้มันเข้าไม่ได้มันกว้างจนคุณสามารถวางเตารีดบนนี้ได้ ใหญ่ไหม <laughs> โคตรใหญ่เลยอ่ะเออนี่แหละที่ผมชอบเตารีดตัวนี้เป็นของ Electric นะครับเขาถอดฐานแบบนี้ได้ด้วยคุณก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับ ถ้าสนใจผมมีไว้ในตะกร้าอยู่แล้วนะฮะของ Electric ตัวนี้ใช้ดีเหมือนกันทีนี้ต่อให้เป็นเสื้อแบบนี้ช่วยต่อให้เป็นผ้าแบบนี้ผ้าไอ้พวกผ้าไหมอิตาลีพวกผ้าซาตินที่มันลื่นๆน่ะคือมันก็วางแล้วมันลื่นยากครับเพราะว่าเออมันกว้างแต่ถ้ามันแคบเนี่ยผมเคยเจอเคยใช้ตัวที่แล้วอ่ะแค่ประมาณแค่นี้วางแค่นี้เสร็จปั๊บไอ้ที่เหลือแม่งเลือดตกหมดเลยหรือแบบวางอย่างเงี้ยเนี่ยคือเราจะรีดแผ่นหน้าแผ่นเดียวเนี่ยเรียกรีดซ้ายขวามันก็จะถลายตกลื่นๆลงไปเลยโต๊ะรีดผ้าเล็กๆอ่ะมันจะมีปัญหากับพวกผ้าลื่นๆพวกนี้นะฮะผมก็เลยเออซื้อใหญ่ๆดีกว่าเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ใส่เสื้อเชิ้ตบ่อยนะฮะมันต้องรีดแล้วอย่างที่บอกว่าเมื่อมันใหญ่เสร็จเนี่ยมันกว้างเสร็จแล้วเนี่ยมันทำให้เราประหยัดไฟคือเราจะรีดได้เร็วขึ้นปูครั้งเดียวจบจะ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 จบราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมไปเก็บโค้ดเอาใน TikTok ถ้าผมเจอตะกร้าผมจะมาแปะไว้ให้นะครับแต่ถ้าไม่เจอก็ต้องไปหาซื้อเอานะครับโอเคแต่ถ้าใครสนใจจริงๆเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย